ซึ่งก็เหมือนกับเรื่องของความขัดแย้งภายในพรรคร่วมรัฐบาลที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้ความสำคัญท่านให้ความสำคัญกับเรื่องความขัดแย้งในครม.ดิฉันก็เลยกลับมานั่งคิดว่าอ้าวแล้วที่ว่ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็คือไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีถูกไหมคะรัฐมนตรีก็คือคนที่ทำงานในครม.แล้วถ้ามีความขัดแย้งกันระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลมันก็จะส่งผลไหมต่อเรื่องการทำงานของคนในครม.ของท่านเองคราวนี้เรามาฟังกันดูเพราะว่าผ่านมาเนี่ยลองนับดูแล้วเนี่ยผ่านมา3วันแล้วสำหรับการที่โหวตไว้วางใจนะคะไม่ไว้วางใจครม.นะคะสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะคะทั้งหมด10คนเนี่ยนะคะแล้วก็ปรากฏว่ากรณีของสสดาวฤกษ์นะคะแล้วก็อีก1คนนะคะที่มีการ
อืม อืม ครับ ใช่ครับ ใช่ อืม
<coughs> โหวตขึ้นมาแล้วเป็นการงดออกเสียงก็เลยกลายเป็นประเด็นระหว่างทางด้านของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ทางด้านของพลังประชารัฐเรื่องนี้ก็ยังไม่จบง่ายๆเพราะยังเป็นเรื่องคาใจที่คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะคะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยยังไม่หายคาใจหลังจากที่พรรคพลังประชารัฐไปตั้งคณะกรรมการสอบสวน7สส ที่แหกมติพรรคนะคะโดยบอกว่าตอนที่คุยกันกับพลเอกประวิตรเนี่ยพลเอกประวิตรพูดว่า เดี๋ยวพี่จัดการเองว่าอย่างนั้นนะคะคำที่ว่าเดี๋ยวพี่จัดการเองเนี่ยนะคะก็จะสามารถจัดการได้เร็วมากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆเห็นบอกว่าคณะกรรมการที่จะไปดำเนินการเรื่องนี้ใช้เวลาตั้ง15วันคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อืม
ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐมีมติตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณี7สสของพรรคโหวตสวนมติพรรคก็ถือเป็นที่พอใจของพรรคภูมิใจไทยหรือไม่นะคะว่าเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ของพรรคเนี่ยเขาก็แสดงท่าทีออกมาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอผลการตรวจสอบออกมาว่าเป็นเช่นไรแต่ไม่ใช่ไปตั้งหน้าตั้งตารอเรื่องนั้นเพราะว่าเราต้องทำงานนะคะ พอถามไปว่าแล้วมีท่าทีออกมาแบบนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยหายติดใจหรือไม่คุณอนุทินบอกยังต้องมีการกระทำก่อน อันนี้ไม่คาใจจริงๆนะคะถ้าไม่อย่างนั้นคงต้องบอกว่าก็เดี๋ยวปล่อยให้พรรคเขาจัดการกันไปแต่อันนี้บอกยังคือต้องรอดูว่าเขาจะกระทำอย่างไรกันออกมาก่อนนะคะพอถามย้ำไปว่าแล้วการกระทำที่ว่าเนี่ยต้องมีลักษณะเช่นใดคุณอนุทินบอกว่าไม่ทราบเพราะเราไม่ได้เป็นคนทำและตอนนี้เนี่ยนะคะเจ้าตัวเองก็คือคุณอนุทินเนี่ยก็ได้คุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้มันไม่ควรเป็นแบบนี้ค่ะส่วนการจัดการจะเป็นอย่างไรนั้นพลเอกประวิตรบอกว่าเดี๋ยวพี่จัดการเองโค้ดคำพูดนี้ไว้ค่ะ
อืม ครับ อืม
เดี๋ยวพี่จัดการเองแล้วก็คุณอนุทินก็เลยบอกว่าซึ่งเราก็ต้องเคารพตรงนั้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวถามต่อนะครับว่าเอ๊ะถ้าหากเกิดกรณีสสภูมิใจไทยไปโหวตสวนมติเรื่องสำคัญแบบนี้ ในอนาคตเนี่ยแล้วในพรรคภูมิใจไทยจะดำเนินการอย่างไร คุณอนุทินบอกว่ามันไม่เกิดครับ ก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ตราบใดที่ตนเป็นหัวหน้าพรรคและพรรคของตนต้องไปด้วยกันจะต้องพูดคุยกันก่อนจะลงมติใครไม่พอใจก็ว่ากันตั้งแต่ตรงนั้นแต่ต้องเคารพมติพรรคซึ่งมันมีวิธีหลายอย่างแม้จะมีสส แม้สสจะมีเอกสิทธิ์แต่ด้วยมารยาทของการร่วมรัฐบาลหากใครไม่พอใจก็ต้องพูดคุยกันสุดท้ายก็ต้องเคารพมติพรรคและโหวตตามพรรคก่อนแต่สามารถไปแสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วยในภายหลังได้นะฮะซึ่งก็ต้องดำเนินการตามมติพรรคซึ่งถือว่าเป็นสปิริตนะคุณอนุทินว่าอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะคราวนี้เลยเป็นประเด็นเลยค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ภูมิใจไทยเคยมีกรณีของคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติสสศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทยตอนนั้นโหวตงดออกเสียงตอนเลือกนายกรัฐมนตรีก็เลยถูกผู้สื่อข่าวถามบอกว่าแล้วพรรคมีมาตรการลงโทษหรือไม่คุณอนุทินเลยบอกว่าไปถามเขาสิแต่ว่าอย่าลืมนะว่าตอนนั้นเนี่ยต่างคนต่างไม่รู้จักกันต่างคนต่างมาเป็นครั้งแรกของทุกคนผมก็ยังไม่รู้จักท่านนายกเลยก็อย่าเอาจุดนี้มาเทียบมันเป็นคนละเรื่อง
ครับ ครับ
ที่ อย่างที่เรียนนะ ผู้ใหญ่แต่ละพรรคก็ได้แสดง ท่าทีนะครับแล้วก็ได้ ให้ ความเห็นซึ่งกันและกันไปแล้วก็ รอครับแต่ไม่ใช่ไปตั้งหน้าตั้งตารอเรื่องนั้นเพราะเราต้องทำงานนะ
การที่มีท่าทีออกมาอย่างนี้ครับหายติดใจไหม
ฮะ
มีท่าทีแบบนี้ออกมาหายติดใจไหม
ยังต้องมีการกระทำก่อน ยกไม่เกี่ยว ท่านพลเอกประวิตรก็ไม่เกี่ยวท่านเป็นหัวหน้าพรรคได้มีการพูดคุยกันว่า ทำไมมันเป็นแบบนี้มันไม่ควรเป็นแบบนี้ นะ ก็เท่านั้นเอง ส่วนการจัดการอย่างไรท่านก็บอกเดี๋ยวพี่จัดการเอง ก็เราก็ต้องเคารพตรงนั้น
ในมุมหนึ่งกรณีของการเช็คบิลสสแหกมติเนี่ยนะคะคุณสุชาติตันเจริญรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่1พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าแต่ละพรรคเนี่ยแม้จะมีการตั้งกรรมการสอบสวนว่าประเด็นนี้ไม่ควรมองในมิติของเสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยนะคะบอกว่า เรื่องนี้เนี่ยเราอาจจะมองแค่ว่าเป็นเอกภาพของพรรคฝ่ายค้านหรือมารยาททางการเมืองเพียงอย่างเดียวจำเป็นต้องมองในมุมของหลักการและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญต่อการทำหน้าที่ของสสด้วยโดยบอกว่ารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ได้บัญญัติเกี่ยวกับความเป็นอิสระและเอกสิทธิ์อิสระและเอกสิทธิ์ของสสมีหลายส่วนนะคะอย่างเช่นมาตรา 114 ที่ระบุว่าสสย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆขณะที่มาตรา 124 ระบุว่าที่ประชุมสภาที่ประชุมวุฒิสภาหรือที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาสมาชิกผู้ใดจะออกเสียงลงคะแนนย่อมเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาดนะคะตลอดจนข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพุทธศักราช 2562 ข้อ 178 วรรค 1 กำหนดไว้สอดคล้องกัน คือทั้งในการอภิปรายหรือการลงมติ สมาชิกของพรรคการเมืองย่อมมีอิสระ ไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมาย หรือความครอบงำใดๆ เพื่อเป็นหลักประกันในการทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนของปวงชนชาวไทยที่ต้องมีอิสระการลงมติใดๆของสสแต่ละคนย่อมเป็นเอกสิทธิ์ของสสผู้นั้นที่จะไม่อยู่ในอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆ ตามที่รัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุมสภาที่ได้บัญญัติรองรับไว้อย่างชัดเจนนะคะ คราวนี้แต่ถ้าหากว่าในกรณีเนี่ยนะคะที่ในช่วงท้ายที่คุณสุชาติเนี่ยได้พูดถึงว่าเอาละแม้ว่าจะมีอิสระแม้ว่าจะมีเอกสิทธิ์นะคะ สิ่งที่เป็นอยู่สำหรับการที่แต่ละคนเนี่ยนะคะจะใช้เอกสิทธิ์ของตัวเองนั้น กรณีนี้เนี่ยนะคะทางด้านของคุณสุชาติบอกว่าผมเห็นว่าการลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจของสสเป็นวิจารณญาณของผู้นั้นที่จะตัดสินใจได้โดยอิสระ แต่ในทางกลับกันหากการลงมติของสสผู้นั้นไม่เป็นไปตามมติพรรคเพียงเพื่อแลกรับผลประโยชน์ต่างตอบแทนใดๆหรือมีวาระส่วนตัวซ่อนเร้นเป็นเรื่องที่ควรต้องถูกประณามและลงโทษในแง่จริยธรรมเช่นกันหากชี้แจงไม่ได้หรือมีหลักฐานที่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะเป็นในแบบที่คุณสุชาติบอกเนี่ยพรรคพลังประชารัฐก็ต้องไปหาดูว่า2ประการหลังเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ไม่ทำตามมติของพรรคเนี่ยแต่ว่ามีเรื่องของผลประโยชน์ต่างตอบแทนมีวาระส่วนตัวซ่อนเร้นเนี่ยมันจะเป็นประเด็นเหล่านี้ที่ปรากฏชัดเจนหรือไม่นะคะ
คุณอนุทินยังพูดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของวัคซีนนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยนอกจากของซีโนแวคจะมา 200,000 โดสตามกำหนดนัดหมายที่มาจากจีนแล้วเนี่ยยังจะมีวัคซีนอีก 117,000 โดสเป็นของแอสตราเซเนกาครับมาถึงพร้อมกันเลยซึ่งท่านบอกว่าถ้าไม่มีดราม่าเกิดขึ้นเนี่ยวัคซีนก็จะมาถึงประเทศไทยก่อนหน้านี้แล้ว
ค่ะ
นะครับส่วนเรื่องของการเริ่มฉีดจะต้องให้นายแพทย์โสภณเมฆธนะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นคนชี้แจงสำหรับกรณีท่านนายกเนี่ยนะครับว่าจะสามารถฉีดวัคซีนเป็นเข็มแรกของประเทศได้เลยหรือไม่คุณอนุทินบอกว่าก็ต้องมีกระบวนการประเมินความเสี่ยงก่อนโดยกรมควบคุมโรคนะครับเป็นขั้นตอนตามสากล ไม่ใช่วิธีปฏิบัติต่อบุคคลใดเป็นพิเศษ คุณอนุทินบอกว่า นายกจะได้รับวัคซีนที่ไม่มีข้อจำกัดเรื่องของอายุ คือไม่ใช่ของซีโนแวคครับ
ค่ะ
เพราะซีโนแวคมีข้อจำกัดเรื่องอายุแต่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งคือแอสตราเซเนกา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านนายกน่าจะรับวัคซีนของแอสตราเซเนกาครับ
ใช่ค่ะ